ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลนี่ก็จะมาอะไรวะถ่ายเฮียแคท ให้ดูกัน ไอ้เกมอยู่ไหนวะ รอสักพักนะ เอาเฮียลืมเซฟ คุย ถ้าเสียงดังไม่ได้นะครับ ไหนไปดูดิว่ายน้ำมันจะเป็นยังไงวะ ไปไกลๆรอดูแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปฆ่า บอสเกย์เฮียเอ้าเฮ้ย นั่นเผ่าซูลูนี่ว่ะ ไอ้เฮีย อุบะ รับไปสุดยอดคอมโบ เฮ้ยใจเย็นนะแต่กูเคลียร์เพื่อนก่อน น้อง กูตบ เอ้าเฮียมึนสตันติดตันติดตัน มึงจะเอาอีกคนเนี่ย ยังไม่จบไม่ตายแล้วไอ้เหี้ย กูตาย อย่าพึ่ง พี่ครับไอ้เผ่าน้ำเงินช่วยกูด้วยไอ้สัตว์ เด็กเกย์เหี้ย เป็นไงล่ะว่ายน้ำเป็นไงล่ะ เอาเกิดเฉย รอแป๊บหนึ่ง นี่ก็ จะตีหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เราได้ยินกู อยากจะพูดดัง เขานอนกันหมดแล้วนะครับ ไป ครั้งนี้ไปก็อย่าไปยุ่งกับไอ้เผ่าซูลูแล้วก็เฟสดังตะดึงตะดึง เอ้าชิบหายแล้ว กลับมาแล้วนะครับก็ไอแอมเด็กเกย์ทักมานะครับ เฮ้ยเอ้าเป็นเหี้ยเนี่ย ลองดูเข้าไปไกลๆนะครับ ไปรอบสังหาร วินวอล์กไปกัน ตัวไม่กลัวกลัวมาเยอะมาฟงมาเฟียอะไรไม่เคยจะกลัว เอาดิ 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 เอาดิมึงจะตายแล้วเอาดิ What the fuck ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนมึงตายแล้ว แล้วกูก็หนี บินวอล์กไปแดกนะครับเดี๋ยวตายห่า กูปลาเหี้ยกันเยอะแยะ เฮ้ยเมื่อกี้มันตายปะวะ ขอแดกเพื่อนมัน เป็นเหี้ยกัน อาบน้ำแน่เลยปะวะ กูจะมายุบเผ่าพันธุ์มึง ไอ้เกย์ เดี๋ยวกูแยกตัวที่ไอ้เผ่าเกย์เหี้ยนี่กัน แล้วปลากูก็ขโมยเลย เฮ้ยตัวอะไรวะ สวัสดีเพื่อน ผมก็ทักทายนะ ทักทายทักทาย ทักทาย เป็นไงบ้าง ลองชิมเนื้อมึงหน่อย มันไม่ใช่ทะเลมันเป็นอ่างน้ำอะไรสักอย่าง น่าจะไปต่อไม่ได้แล้ว จะลองขึ้นเขาไปเนาะ เฮ้ย เห็นสภาพเพื่อนมันเฮ้ยตัวเหี้ยอะไร จะขึ้นไปยังไงวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเผ่าโซลูอีกอ่ะ โหเผ่าโหด โหด โหดจริงอะไรจริง ไป จะตะลุยกันไปเรื่อยๆจนกว่ากูจะเลิกอัด แล้วกันนะครับ ก็ เรนเดอร์ก็คงจะ นาน ก็จะว่าจะลงพรุ่งนี้อยู่แหละ ตอนนี้ดึกแล้วนะต้องไปโรงเรียน ไอ้เชี่ยสู้ดิสัตว์ เอามึงลมกูอะ กลับเลยผมนี่กลับเลยครับ พี่เผานะช่วยกูด้วย ไอ้เชี่ยมันมาแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยเผามึงอะช่วยกูด้วย เอาบินหนีอีก มึงรอก่อน ทำเป็นโชว์ไล่ 1-1กูไหมโอเค จะไปตามทะเลลึกเรื่อยๆนะกัน ขอแดกเผานี้ก่อนก็ได้วะ สรุปจะเอาใช่ จะเอาใช่ จะเอานะจะเอานะ เพื่อนไม่เห็นเอาเลือดก่อนนะ แดก ปิดชิมทีมจุ่มนม ดูสภาพหน้านะ อร่อย หน้าเผามึงอยู่ไหนวะ อาละวาดเหี้ยอาบังไงสัส ตาย ตาย เออ ฮ่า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 อ้าวเหี้ยศพหาย เก่งเฮ้ยอย่า เฮ้ย ตัวเหี้ยเนี่ย ชิบหายละ ลองหนไปแล้วก็ว่ายน้ำ ตามที่ ไอเด็กเกย์แคทกระเทยด้วย บอกว่ายน้ำไปเรื่อยๆจะเจอ ยักษ์อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ของแม่งนะ อ้าว นี่ไง รู้เลย กูรู้เลย ก็ตัดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ นอน